ที่โรงพยาบาลสนามศูนย์การฝึกหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งเกล็ดแก้ว นายสิทธิศักดิ์ อร่ามแสงเจ้าของร้าน เจ๊กี๋ ผักสดตลาดสัตหีบพร้อมครอบครัว ร่วมกับกลุ่มกล้ามตูดบรรทุกซิ่งนำข้าวกล่องจำนวน สองร้อย กล่องและน้ำดื่มจำนวน เจ็ดร้อย ขวด มามอบให้กับโรงพยาบาลสนาม โดยมีทีมแพทย์ร่วมรับมอบเพื่อนำไปใช้ในการดูแลผู้ป่วย COVID สิบเก้า นายสิทธิศักดิ์ อร่ามแสงได้กล่าวว่าตนและครอบครัวพร้อมด้วยกลุ่มร่วมบริจาคเงินซื้อน้ำและข้าวกล่องมอบให้กับโรงพยาบาลสนาม เพื่อเป็นการสนับสนุนการดำเนินงานภายในโรงพยาบาลสนามนำไปใช้ในการดูแลผู้ป่วย COVID สิบเก้า ปัจจุบันแนวโน้มของผู้ป่วยมีความเสี่ยงติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น โดยทางด้านของโรงพยาบาลสนามศูนย์การฝึกหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง จึงอยากประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่มีจิตศรัทธา มีใจอันเป็นกุศลในการมอบสิ่งของให้กับทางโรงพยาบาลสนาม หากทุกท่านต้องการข้าวกล่อง ซึ่งเป็นอาหารหลักให้ติดต่อมายังโรงพยาบาลสนาม เนื่องจากข้าวทางโรงพยาบาลจะเตรียมไว้ กลัวว่าอาหารจะตกค้าง แต่สำหรับน้ำดื่มสามารถนำบริจาคได้ และขอขอบคุณผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่ร่วมบริจาคและเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ป่วย COVID สิบเก้า